ถ้าคุณเจอเด็กชายคนหนึ่งถูกทิ้งไว้ริมแม่น้ำแล้วเลี้ยงดูเขามานานกว่า10 ปี แต่วันหนึ่งกลับพบความจริงที่น่าตกใจว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ชาติกำเนิดที่แท้จริงของเขา จะเปลี่ยนโลกทั้งใบไปตลอดกาล อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว แล้วคุณจะได้รู้ ว่าเรื่องนี้มีบางอย่างที่เกินกว่าจินตนาการ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวลึกลับกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวชวนขนลุกครั้งต่อไป เก็บเด็กชายถูกทิ้งริมแม่น้ำมาเลี้ยง10 ปีต่อมาพบชาติกำเนิดที่แท้จริง เสียงน้ำไหลกระทบโขดหินดังสะท้อนก้องในความมืด คืนฝนพรำเมื่อ10 ปีก่อนภาพทานกล้องให้สั่นเทาในตะกร้าหวายยังติดตาของนางคำอยู่เสมอ เธออุ้มเด็กชายขึ้นมากลิ่นดินชื้นและกลิ่นโคลนผสมกับกลิ่นน้ำนมแปลกๆที่ห่อผ้าแทรกออกมา เด็กชายเติบโตภายใต้ความรักและความอบอุ่น เขามีชื่อว่ากล้า แววตาสดใสแต่ลึกลับราวกับซ่อนบางสิ่งที่ไม่เคยมีใครบอก ค่ำคืนวันเกิดอายุ10 ปีลมพัดแรงกว่าปกติ แม่น้ำที่เคยสงบกลับปั่นป่วน เสียงเหมือนคนครางต่ำๆลอยขึ้นมาจากท้องน้ำ กล้ายืนริมตลิ่งความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งดึงดูด ผิวหนังเขาขนลุกสู้หัวใจ เต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตนเอง น้ำเริ่มม้วนตัวเป็นวงกลมเสียงกรีดร้องคล้ายหญิงสาวดังลอดขึ้นมา นางคำรีบคว้าตัวกล้าแต่ทันใดนั้นผิวหนังเขากลับเรืองแสง สัญลักษณ์ประหลาดโผล่ขึ้นบนแขนและหน้าอกราวกับถูกเผาไฟ แสงนั้นสว่างวาบจนแม่น้ำทั้งสายสะท้อนเหมือนกลางวัน เสียงสายฟ้าฟาดลงกลางน้ำ กล้ามองเห็นเงาร่างสูงใหญ่โผล่ขึ้นจากผิวน้ำ ดวงตาของมันจับจ้องมาที่เขาอย่างไม่ละไป ร่างนั้นยิ้ม เสียงทุ้มต่ำเอ่ยช้า ฮ่าฮ่า เจ้ากลับมาหาเราแล้ว ทายาทแห่งสายน้ำ เลือดในกายกล้าเหมือนถูกกระชาก สมองเต็มไปด้วยภาพประหลาด เด็กทารกถูกวางไว้ในตะกร้าเสียงหญิงสาวร่ำไห้และเงามืดไล่ตาม เขาเซถอยหลังแต่ยิ่งถอยยิ่งได้ยินเสียงเรียกชัดขึ้น เหมือนเสียงนั้นลอดออกมาจากเส้นเลือดของเขาเอง นางคำตกใจสุดขีดดึงแขนเขาไว้แน่น แต่ผิวของเด็กชายกลับร้อนจัดเหมือนก้อนเหล็กที่เพิ่งออกจากเตา เสียงในน้ำดังขึ้นอีกครั้ง เลือดของเจ้าคือคำสาปและกุญแจที่จะปลดปล่อยเรา กล้าร้องเสียงหลง น้ำตาไหลพราก ดวงตาเขาเปลี่ยนสีเป็นฟ้าใสเหมือนแม่น้ำที่กำลังเดือดพล่าน นางคำกรีดร้อง เพราะสิ่งที่ยืนอยู่เบื้องหน้า ไม่ใช่เพียงเงามนุษย์ แต่เป็นบางสิ่งที่ไม่ควรจะปรากฏบนโลกใบนี้ นางคำยืนแข็งค้าง ริมฝีปากสั่นเทา ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว กล้าสะบัดแขนออกจากมือเธอ แรงที่มากเกินเด็ก10 ปีทำให้นางคำหงายล้มลงไปบนพื้นดินเปียกชื้น แสงบนร่างของเด็กชายยังคงส่องประกาย สัญลักษณ์โบราณคล้ายเกล็ดปลาเรียงเป็นลวดลาย ทุกเส้นส่องวาบเหมือนเปลวไฟ สิ่งที่ยืนอยู่กลางน้ำค่อยๆก้าวเข้ามา ผิวน้ำรองรับมันราวกับเป็นพื้นหินแข็ง เสียงก้าวแต่ละก้าวดังสะท้อนราวกับระฆัง เจ้าถูกซ่อนมานานเกินไป เสียงนั้นดังในหัวของทุกคน ไม่ใช่แค่หูแต่ในจิตวิญญาณก็ได้ยิน กล้ากัดฟันแน่น เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดในอก เหมือนหัวใจถูกบีบรัดด้วยมือมองไม่เห็น นางคำพยายามคลานเข้าหา เธอยื่นมือออกไปทั้งน้ำตา อย่าเอาเขาไปเขาคือลูกของข้า สิ่งนั้นหัวเราะ เสียงหัวเราะเย็นเยือก แม่น้ำทั้งสายสั่นสะท้านตามจังหวะหัวเราะ เขาไม่ใช่ลูกเจ้า เสียงนั้นก้องกังวาน เขาคือผู้สืบทอดสายเลือดแห่งคำสาป กล้าสะดุ้ง ดวงตาเบิกกว้าง ร่างสั่นเทิม ภาพหนึ่งแวบเข้ามาในหัวเขา หญิงสาวผมยาวร่างเปียกน้ำ อุ้มเด็กทารกแนบอก เธอร้องไห้ เสียงสะอื้นดังสั่น จงรอดเถิดลูกของแม่ แล้วร่างเธอหายลงไปในสายน้ำ กล้าสูดหายใจแรง เขาล้มคุกเข่าลงกับพื้นดินโคลน สิ่งที่อยู่กลางน้ำยกมือขึ้น น้ำทั้งสายพุ่งสูงราวกำแพง เสียงแตกกระจายของหยดน้ำดังทั่วป่า นางคำตะโกน เสียงเธอเต็มไปด้วยสิ้นหวัง อย่าแตะต้องเขาเขาไม่ใช่ของเจ้า แสงจากร่างกล้าเพิ่มขึ้น แต่คราวนี้มีประกายสีแดงปน ราวกับไฟและน้ำปะปนในเลือด สิ่งนั้นชะงักไปเล็กน้อย มันเพ่งมองเด็กชาย รอยยิ้มบนใบหน้าหายไป ไม่นะเลือดนั้นไม่ควรผสมกันได้ เสียงนั้นสั่นสะท้านเล็กน้อย ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความตระหนก กล้าร้องลั่น เสียงดังก้องราวฟ้าผ่า แสงแดงปะทุขึ้นจากอกเขา แม่น้ำแตกออกกลางสาย พื้นน้ำเผยรอยแยกลึกดำมืด เสียงกรีดร้องจากใต้ห้วงน้ำลอยขึ้น สิ่งนั้นถอยหลัง มันก้าวพลาดเล็กน้อยบนผิวน้ำ ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ผู้ใดกล้าทำให้สายเลือดข้าแปดเปื้อน มันคำราม เสียงคำรามทำให้ต้นไม้ริมตลิ่งหักโค่น นางคำยกมือปิดหู เลือดไหลซึมออกจากหูของเธอ ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด กล้าเงยหน้าขึ้น น้ำตายังคงไหล แต่ในแววตามีบางอย่างเปลี่ยนไป เขาไม่ใช่เพียงเด็กชายที่สับสน แต่เป็นบางสิ่งที่ตื่นขึ้นในเลือดเนื้อ พลังเกินกว่าที่มนุษย์จะรับไหว มือเล็กของเขายกขึ้น แม่น้ำที่แตกแยกสั่นสะเทือน เงามืดใต้สายน้ำเริ่มดิ้นรน สิ่งนั้นกรีดร้อง เสียงดังจนฟ้าสถาน เจ้าไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ กล้าสะอื้น แต่เสียงที่ออกจากปากกลับไม่ใช่เสียงของเด็ก เป็นเสียงสองเสียงประสานกัน เสียงหนึ่งอ่อนโยน เสียงหนึ่งโหดร้าย ข้าคือสายเลือดที่ถูกทอดทิ้ง ข้าคือสิ่งที่เจ้าไม่อาจควบคุม สิ่งนั้นถอยกรูด น้ำรอบตัวมันเดือดพล่าน ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวครั้งแรก นางคำเบิกตากว้าง เธอไม่รู้ว่าตรงหน้าเป็นลูกที่เธอเลี้ยงดู หรือเป็นบางสิ่งที่ไม่อาจเรียกว่ามนุษย์ กล้ายกมือทั้งสองขึ้น แสงสีแดงและสีน้ำเงินพันกันรอบตัว ฟ้าผ่าลงพร้อมกันสามสาย เสียงสะท้อนดังไปไกล ป่าทั้งผืนสั่นสะเทือน แม่น้ำแตกออกยิ่งลึก จากรอยแยก เงาร่างนับพันเริ่มโผล่ขึ้นมา ดวงตาเรืองแสงสว่างในความมืด นางคำร้องไห้ เธอรู้ว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไป และไม่มีวันหวนกลับ แต่ทันใดนั้น กล้าหันมามองเธอ ในดวงตาแสงสีแดงจางหายไป เหลือเพียงแววตาของเด็กชายที่เธอเลี้ยงดูมา แม่ช่วยข้าด้วย นางคำสะอื้น เธอรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมด โผเข้ากอดเขาแน่น ร่างกล้าสั่นสะท้าน พลังที่พลุ่งพล่านรอบตัวหยุดลงชั่วขณะ แสงที่ห้อมล้อมเริ่มเบาบาง สิ่งนั้นคำรามลั่น ไม่ เจ้าจะไม่พรากเขาไปจากข้า มันพุ่งตรงเข้ามาจากกลางน้ำ เงามืดนับพันตามหลังมาเหมือนคลื่นยักย้าย แสงรอบตัวกล้าปะทุอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แสงนั้นกลับสงบอ่อนโยน เหมือนคลื่นน้ำกระทบฝั่ง เสียงกระซิบดังขึ้นในหูเขา ไม่ใช่เสียงของนางคำ แต่เป็นเสียงหญิงสาวในภาพความทรงจำ ลูกของแม่จงเลือกด้วยหัวใจของเจ้า กล้าหายใจแรง เขามองสิ่งที่กำลังพุ่งเข้ามา มือเล็กยกขึ้นช้า ฮ่าฮ่าแสงรอบตัวกล้าเปลี่ยนเป็นสีขาวบริสุทธิ์ สว่างจนกลืนความมืดทั้งหมด แม่น้ำทั้งสายหยุดนิ่งเหมือนถูกตรึง สิ่งนั้นหยุดชะงักกลางทาง ร่างสั่นระริก ใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ กล้าเอ่ยเสียงสั่น แต่หนักแน่น นี่คือการเลือกของข้า เสียงแผดก้องดังขึ้น เหมือนโลกทั้งใบแตกออก แม่น้ำปั่นป่วนรุนแรงกว่าครั้งไหน รอยแยกเบื้องล่างกว้างขึ้น เงามืดทั้งหมดถูกดูดกลับไป สิ่งนั้นกรีดร้องสุดเสียง ร่างมันแตกสลายเป็นหมอกดำ กล้าทรุดลงกับพื้น นางคำโอบกอดเขาไว้ น้ำตาไหลไม่หยุด ท้องฟ้าเริ่มสงบ เสียงนกร้องแว่วกลับมา แม่น้ำไหลต่อเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น แต่ในหัวใจของนางคำ เธอรู้ดีว่า ความลับยังไม่จบเพียงเท่านี้ เลือดในร่างเด็กชายยังคงไม่ใช่ของมนุษย์ และสิ่งที่เขาเพิ่งเลือก อาจไม่ใช่ทางรอด แต่คือการเปิดประตูไปสู่ชะตากรรมที่น่ากลัวยิ่งกว่า นางคำกอดกล้าแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เธอรู้สึกถึงลมหายใจของเขาอุ่นอยู่บนบ่า เสียงน้ำยังคงไหลเอื่อย แต่บรรยากาศรอบตัวกลับไม่ปกติ ลมหนาววูบหนึ่งพัดมาแผ่วเบา กล้าค่อยๆลืมตา แววตากลับมาเป็นเหมือนเด็กชายคนเดิม แต่แฝงด้วยแสงสว่างเล็กๆที่ไม่เคยมีมาก่อน แม่ เสียงเขาเบาและอ่อนแรง ข้าได้ทำอะไรลงไป นางคำส่ายหน้า เธอเช็ดน้ำตาออกจากแก้มเขา ไม่สำคัญแล้วเจ้าปลอดภัยก็พอ ทันใดนั้น พื้นดินสั่นสะเทือนอีกครั้ง คลื่นน้ำกลางแม่น้ำกระเพื่อมรุนแรง นางคำเงยหน้าขึ้น ฟ้ามืดลงอีกครั้ง ก้อนเมฆดำรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น ราวกับมาจากหลายทิศทางพร้อมกัน เจ้าปลดผนึกแล้ว ประตูยังไม่ปิด กล้านาซี เขาจับมือแม่แน่น แม่ข้าได้ยินเสียง มันอยู่ในหัวข้า เงามืดเล็กๆเริ่มเลื้อยขึ้นจากรอยแยก ร่างพวกมันโปร่งใสและสั่นระริก ดวงตาสีแดงฉานจ้องมาที่ทั้งสอง นางคำรีบลุกขึ้น เธอพยายามลากกล้าออกห่างจากแม่น้ำ แต่ขาของเด็กชายกลับหนักเหมือนหิน แม่ข้าไปไม่ได้ เสียงเขาสั่น มันดึงข้าไว้ สัญลักษณ์บนแขนกล้าเริ่มส่องแสงอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่แดงหรือฟ้า แต่เป็นสีดำสนิทที่น่าหวาดหวั่น นางคำร้องไห้อีกครั้ง เธอไม่รู้ว่าจะทำเช่นไร ความกลัวกัดกินหัวใจเธอ เงามืดเหล่านั้นคลานเข้ามาใกล้ เสียงพึมพำดังเหมือนสวดมนต์โบราณ ทุกคำที่ได้ยินทำให้หูอื้อและเจ็บแสบ กล้ากุมอก ร่างกายสั่นรุนแรง เสียงเขาเปลี่ยนเป็นสองเสียงอีกครั้ง ข้าคือกุญแจ ข้าคือประตู เสียงต่ำดังขึ้น ไม่ข้าเป็นเพียงลูกของแม่ เสียงอีกฝั่งตะโกน ร่างเขาเริ่มฉีกแสงออกเป็นสองทิศ ครึ่งหนึ่งขาวสว่าง อีกครึ่งดำสนิท นางคำตกตะลึง เธอยื่นมือกอดเขาแน่น เจ้าไม่ใช่ประตู เจ้าไม่ใช่คำสาป เจ้าเป็นลูกข้า เสียงแผดก้องดังขึ้นจากร่างกล้า เงามืดทั้งหมดหยุดนิ่ง แม่น้ำเงียบกริบจนไร้เสียง แต่ทันใดนั้น หนึ่งในเงามืดเคลื่อนไหว มันแทรกเข้าสู่ร่างกล้าอย่างรวดเร็ว ดวงตาเด็กชายเปลี่ยนสีทันที ข้างหนึ่งฟ้าสว่าง อีกข้างหนึ่งดำมืด เขาหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า หัวเราะที่ไม่ใช่ของเขา นางคำตัวสั่นเทา แม่เจ้ายังจะรักข้าหรือไม่หากข้าไม่ใช่ข้าอีกต่อไป เสียงนั้นเต็มไปด้วยเสียดแทง ดวงตาของเขามองตรงมา นางคำตอบโดยไม่ลังเล เจ้าคือเลือดเนื้อของข้าข้าไม่เคยหยุดรัก เด็กชายชะงัก เงาดำในร่างเขาสั่นไหว เสียงกระซิบในอากาศขาดหายไปชั่วขณะ แต่เพียงพริบตา เงามืดอีกนับร้อยพุ่งเข้าใส่ ร่างกล้ากระตุก ไวอเลินทลี เขากรีดร้องจนฟ้าสั่น แสงสีดำปะทุออก แผ่คลุมไปทั่วผืนป่า ทุกสิ่งกลายเป็นเงามืดเคลื่อนไหว นางคำพยายามตะโกนเรียก แต่เสียงเธอหายไปในความมืด มีเพียงดวงตาสีฟ้าข้างหนึ่งของกล้าที่ส่องวาบ แม่อย่าปล่อยมือข้า เสียงอ้อนวอนดังขึ้น แม้ร่างจะถูกความมืดกลืน นางคำกัดฟัน เธอยื่นมือเข้าไปในความมืด จับมือลูกชายไว้แน่น ความเย็นแผ่เข้ามาในร่างกาย นิ้วมือชาเหมือนถูกน้ำแข็งกัด แต่เธอไม่ยอมปล่อย เงามืดกรีดร้องพร้อมกัน เสียงดังก้องเหมือนโลกทั้งใบสั่น ความมืดถอยกรูดทีละน้อย กล้าหอบหายใจแรง แสงขาวเริ่มกลับมา ดวงตาสองข้างเปลี่ยนเป็นสีเดียวกันอีกครั้ง ร่างเงามืดแตกสลายเป็นควันดำ หายไปในอากาศ แม่น้ำกลับมาไหลตามปกติ นางคำทรุดลง เธอกอดลูกชายแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม กล้าพึมพำเสียงเบา แม่ข้ายังอยู่ แต่ประตูยังไม่ปิด ทันใดนั้น เสียงท้องฟ้าแตกกังวาน สายฟ้าแยกฟ้าเป็นสองส่วน ในรอยแยกบนท้องฟ้า มีดวงตาขนาดมหึจ้องลงมา เต็มไปด้วยแสงสีเลือด นางคำอ้าปากค้าง เธอเพิ่งเข้าใจว่า สิ่งที่พวกเขาเผชิญมา เป็นเพียงเงาของสิ่งที่แท้จริง เสียงดังก้องสะท้อนในหัวของทุกคน เจ้าคือผู้ถูกเลือก และการทดสอบเพิ่งเริ่มต้น กล้ากอดแม่แน่น แววตาเต็มไปด้วยความกลัวและความมุ่งมั่น แม่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรข้าจะสู้ ดวงตาบนท้องฟ้ากระพริบ ความมืดแผ่ลงมาจากฟ้า โลกทั้งใบเริ่มเปลี่ยนสี นางคำกระซิบ เจ้าคือแสงเดียวของโลกนี้กล้าอย่าหยุด เด็กชายหลับตา แสงในอกส่องสว่างอีกครั้ง สว่างยิ่งกว่าครั้งไหน เสียงกรีดร้องนับล้านดังขึ้นพร้อมกัน แผ่นดินทั้งผืนสั่นสะท้าน และการต่อสู้ที่แท้จริงกำลังเริ่มขึ้น ท้องฟ้าแยกออกเป็นสองสี ครึ่งหนึ่งดำมืดดั่งเหวลึก อีกครึ่งหนึ่งสว่างวาบราวกับเปลวไฟ ดวงตายักย้ายบนฟ้าจ้องลงมา เสียงคำรามสะท้อนเข้าในจิตวิญญาณ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหนักหน่วง กล้ากัดฟัน เขายืนขึ้นทั้งที่ร่างกายสั่น สายตาไม่ละจากดวงตานั้น นางคำจับแขนเขาไว้แน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เจ้าจะสู้กับสิ่งที่เกินมนุษย์ได้อย่างไร เด็กชายยิ้มบาง แม้ริมฝีปากแตกและเลือดซึม เพราะข้ามีแม่ ดวงตาบนฟ้ากระพริบอีกครั้ง สายฟ้าสีเลือดฟาดลงตรงหน้า พื้นดินแตกกระจายเป็นหลุมลึก เงาร่างมหึมาคลานออกมา เต็มไปด้วยเกล็ดสีดำ เสียงหอบหายใจดังราวกับภูเขาขยับ มันคือสัตว์ที่ไม่ควรมีอยู่ หัวเป็นงู ลำตัวเป็นอสรพิษขนาดมหึมา ดวงตาสองข้างเรืองแสงสีเลือด นางคำก้าวถอยหลัง หัวใจสั่นระรัว มือกำเสื้อกล้าแน่น กล้าเงยหน้ามอง เสียงกระซิบอีกครั้งดังในหัว เจ้าต้องเลือกหรือโลกจะดับสูญ เลือดในตัวเขาปั่นป่วน สัญลักษณ์บนผิวหนังเรืองแสงอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ขาวหรือดำ แต่เป็นทองสว่างวาบ สัตว์อสรพิษคำรามลั่น มันพุ่งใส่ทั้งสองด้วยความเร็วเหนือสายตา เสียงลมแตกกระจายดังสถาน กล้าชูมือ กำแพงแสงสีทองพุ่งขึ้นตรงหน้า แรงกระแทกสั่นสะเทือนจนป่าโค่นล้ม นางคำแทบหงายล้ม แต่แสงนั้นกลับโอบรอบเธออย่างอ่อนโยน ราวกับปกป้องไว้โดยเฉพาะ เด็กชายร้องเสียงดัง พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์พรากสิ่งที่ข้ารัก แสงทองแตกกระจายเป็นสาย แทงทะลุเกล็ดดำของอสรพิษ เสียงมันกรีดร้องดังสถานฟ้า แต่ท้องฟ้ายังไม่สงบ ดวงตายักย้ายยังคงจ้อง ครั้งนี้มันหัวเราะ เสียงหัวเราะก้องดังหินถล่ม เจ้าเป็นเพียงเศษเสี้ยวของพลัง เจ้าคิดว่าจะหยุดเราได้หรือ กล้าหอบหายใจ เลือดไหลออกจากปาก แต่ในสายตายังมีแววแน่วแน่ เขาหันไปมองแม่ แม่หากข้าไม่รอด โปรดอย่าลืมว่าข้ารักแม่ที่สุด นางคำร้องไห้หนัก เธอส่ายหน้าแรง ไม่ เจ้าต้องรอด เจ้าต้องอยู่กับข้า พื้นดินสั่นสะเทือนอีกครั้ง เงาร่างใหม่โผล่ขึ้นจากรอยแยก เป็นเงามนุษย์สูงใหญ่หลายสิบตน ถือหอกดำแหลมคม พวกมันก้าวช้า ฮ่าฮ่า เสียงฝีเท้าสะท้อนเหมือนกลองศึก ทุกย่างก้าวทำให้หัวใจสั่นไหว กล้าเตรียมพลังอีกครั้ง แต่ร่างกายอ่อนแรง เขาทรุดเข่าลงกับพื้น นางคำรีบพยุง เจ้าอย่าใช้พลังเกินไป เจ้าจะตายเสียก่อน เด็กชายมองเงาทั้งหมดที่กำลังใกล้เข้ามา ริมฝีปากสั่น แต่ในดวงตาเต็มไปด้วยแสงแห่งความหวัง ทันใดนั้น เสียงระฆังดังก้องจากแม่น้ำ คลื่นน้ำหมุนวลขึ้นสูง กลายเป็นประตูน้ำส่องประกาย จากในประตู ร่างหญิงสาวผมยาวก้าวออกมา นางคือคนในภาพความทรงจำของกล้า นางคำเบิกตากว้าง กล้าตะลึง แม่แท้จริงของข้า หญิงสาวยิ้มเศร้า เธอก้าวมาแต่หน้าผากลูกชายเบา ฮ่าฮ่า ลูกเจ้ามีเลือดสองสาย เจ้าคือสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกต้องห้าม นางคำสะอื้น แล้วข้าหลักข้าไม่ใช่แม่เขาหรือ หญิงสาวหันไปมอง สายตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ท่านคือผู้เลี้ยงดูเขาท่านคือหัวใจของเขา หากไม่มีท่านเขาไม่อาจอยู่ได้จนถึงวันนี้ กล้าร้องไห้ เขากอดแม่ทั้งสองไว้แน่น เสียงฟ้าคำรามสะท้อน ดวงตายักย้ายบนฟ้าเริ่มสั่นไหว หญิงสาวหันไปมองท้องฟ้า น้ำเสียงแหลมคม พวกเจ้าประเมินลูกข้าต่ำเกินไป เธอส่งพลังแสงสีฟ้าเข้าร่างกล้า ทันใดนั้น ร่างเด็กชายเปล่งแสงเจิดจ้า ครึ่งหนึ่งทองครึ่งหนึ่งฟ้า เงามืดทั้งหลายหยุดชะงัก อสรพิษดำกรีดร้อง เกล็ดมันแตกกระจายเป็นผง กล้ายืนขึ้นอีกครั้ง เขายกมือ สายฟ้าและสายน้ำผสานกัน กลายเป็นหอกแสงส่องฟ้า เขาตะโกน เสียงดังก้องทั่วผืนป่า นี่คือการเลือกของข้า ข้าจะไม่เป็นเครื่องมือของพวกเจ้า หอกแสงพุ่งขึ้นฟ้า ทะลุวงตายักย้ายจนแตกสลาย เสียงกรีดร้องดังสถานจักรวาล ท้องฟ้าสว่างวาบ เมฆดำสลายหายไป แสงอรุณแรกฉายสู่โลก กล้าทรุดลงอีกครั้ง ร่างอ่อนแรงแทบสิ้นสติ นางคำรีบโอบกอด หญิงสาวก้มลงกระซิบ การทดสอบเพิ่งสิ้นสุดด่านแรก เส้นทางของเจ้ายังยาวไกล กล้าลืมตา เสียงแผ่วเบา ตราบใดที่แม่อยู่กับข้า ไม่ว่าด่านไหนข้าจะสู้ นางคำกอดเขาแน่น น้ำตาเปียกบ่า หัวใจเธอสั่นด้วยความหวังและหวาดกลัว ฟ้ายังคงสว่าง แต่ใต้แม่น้ำ เสียงกระซิบแผ่วๆยังคงไม่หายไป กุญแจยังไม่ถูกใช้จนหมด เมื่อเวลามาถึงประตูที่แท้จริงจะเปิด และโลกยังไม่รู้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของมหันตภัยที่แท้จริง รุ่งอรุณค่อยๆ คลี่คลาย แสงอาทิตย์แรกส่องกระทบผิวน้ำ แม่น้ำที่เคยเดือดพล่านกลับสงบลงอย่างประหลาด กล้าหายใจแรง ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล แต่สายตายังมีประกายแห่งความหวัง นางคำโอบกอดลูกชายแน่น เธอคิดว่าเรื่องร้ายได้ผ่านพ้น แต่ในใจลึกๆกลับยังมีความกังวล หญิงสาวจากประตูน้ำยังคงยืนอยู่ สายลมพัดผมยาวพลิ้วไหว ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความเศร้า กล้าเงยหน้ามอง แม่ทุกอย่างจบแล้วใช่หรือไม่ เสียงเขาสั่นด้วยความเหนื่อยล้า หญิงสาวส่ายหน้าเบา ฮ่าฮ่า ยังไม่จบแต่ใกล้แล้ว แววตาของเธอเต็มไปด้วยความจริงที่ปิดซ่อน นางคำเงียบ หัวใจเธอเต้นแรง คำพูดนั้นเหมือนใบมีดกรีดกลางใจ ทันใดนั้น ผิวน้ำสะท้อนภาพที่ไม่ควรปรากฏ ไม่ใช่ท้องฟ้าไม่ใช่ต้นไม้ แต่เป็นประตูขนาดมหึมาแกะสลักด้วยสัญลักษณ์โบราณ กล้าจ้องไป ความรู้สึกหนักหน่วงถาโถม เหมือนประตูนั้นเรียกเขาโดยตรง หญิงสาวยื่นมือไปแตะไหล่ลูกชาย เจ้าคือผู้เดียวที่จะปิดประตูนี้ได้ เสียงเธอสั่นเล็กน้อย นางคำรีบพูด ไม่ เขาทำมามากพอแล้วเขาเพียงเด็กคนหนึ่ง หญิงสาวหันมามองนางคำ ดวงตาอ่อนโยน ท่านให้เขาความรักแต่ชะตากรรมเลือกเขาไว้ก่อนเกิด กล้ากัดฟัน เขาก้าวไปข้างหน้าทีละก้าว แม่น้ำแตกออกเผยทางเดินสู่ประตู ทุกก้าวที่เดิน เสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจนในหัว เจ้าคือกุญแจ เจ้าคือการสิ้นสุดและการเริ่มต้น นางคำพยายามวิ่งตาม แต่หญิงสาวยกมือกันไว้ อย่าเข้าไปประตูนั้นรับเพียงเลือดของเขา กล้าหันมามองแม่ แววตาเต็มไปด้วยน้ำตา แม่ข้าขอโทษ นี่อาจเป็นครั้งสุดท้าย นางคำร้องไห้ เธอพยายามก้าวฝืน แต่ถูกพลังบางอย่างผลักออกมา เด็กชายเดินถึงหน้าประตู สัญลักษณ์บนร่างกายเขาเรืองแสงพร้อมกัน ทองฟ้าและดำปะปนในเวลาเดียวกัน เสียงก้องดังสะท้อน จงเลือกเปิดหรือปิดตลอดกาล กล้าหลับตา ภาพทั้งหมดแวบเข้ามาในหัว วันที่แม่เก็บเขาจากแม่น้ำ วันที่เขาได้ยินเสียงเรียกครั้งแรก วันที่เขาเกือบถูกความมืดกลืนกิน เขาเปิดตาอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ข้าเลือกจะปิด มือเล็กแตะลงบนประตู เสียงกรีดร้องนับล้านดังพร้อมกัน ฟ้าแยกออกแผ่นดินสั่นสะเทือน นางคำกรีดร้องเรียกลูกชาย แต่ร่างของกล้าเริ่มส่องแสงแรงขึ้น จนแทบมองไม่เห็น หญิงสาวผมยาวร้องไห้ เธอกล่าวเสียงสั่น เจ้าต้องสละทุกสิ่งลูกของแม่ ทันใดนั้น กล้ายิ้มทั้งน้ำตา เขาตะโกนสุดเสียง แต่ข้าไม่สละแม่ของข้า แสงที่ควรกลืนร่างกลับแตกออก ไม่ถูกดูดไปกับประตู แต่แยกตัวออกเป็นสองร่าง ร่างหนึ่งคือกล้า อีกหนึ่งคือเงาดำที่สั่นไหว เงานั้นกรีดร้องราวถูกฉีกออกจากวิญญาณ ประตูสั่นสะท้าน รอยร้าววิ่งไปทั่ว เสียงโลหะขนาดมหึมาพังทลายดังก้อง กล้ายกหอกแสงที่ปรากฏขึ้นในมือ แทงเข้าไปที่เงาดำตรงหน้า เสียงกรีดร้องสุดท้ายดังลั่น ก่อนเงานั้นจะแตกสลายหายไป ประตูยุบตัวลงในแม่น้ำ เสียงเงียบสนิท เหลือเพียงสายน้ำไหลเอื่อยดังเดิม กล้าทรุดลง นางคำรีบวิ่งเข้ามากอด น้ำตาเปียกบ่า เจ้ากลับมา เจ้ากลับมาจริงๆ หญิงสาวจากประตูยืนมอง รอยยิ้มเศร้าปรากฏบนใบหน้า เธอหันหลังหายกลับสู่แม่น้ำ แต่ก่อนหายไป เธอหันกลับมากล่าว เขาไม่ใช่เพียงผู้ปิดประตู แต่คือผู้สร้างเส้นทางใหม่ให้โลก จงดูแลเขาเพราะการทดสอบครั้งสุดท้ายยังรออยู่ ฟ้าเปิดโล่ง แสงอาทิตย์ส่องทั่วผืนป่า เสียงนกกลับมาร้องอีกครั้ง นางคำกอดลูกชายแน่น กล้าเงยหน้ามองท้องฟ้า ในดวงตายังมีแสงทองส่องวาบ เขากระซิบเบา ฮ่าฮ่า ทุกสิ่งยังไม่จบ แต่ตราบใดที่แม่อยู่กับข้า ข้าจะไม่แพ้ และในเงาสะท้อนของแม่น้ำ มีดวงตาสีเลือดคู่หนึ่งปรากฏขึ้นเพียงชั่ววูบ ก่อนจะหายไปกับกระแสน้ำ เหมือนเฝ้ารอเวลาเพื่อกลับมาอีกครั้ง